สวัสดีครับ ตัวอย่างนี้ก็เป็นการเชื่อมต่อ Scratch กับเซนเซอร์นะฮะ แต่การที่ Scratch จะติดต่อกับเซนเซอร์ได้นะครับ จะต้องเรียกโปรแกรม Scratch Link ตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งจะติดต่อผ่านบลูทูธนะฮะ คราวนี้ลองมาดูการเขียนโปรแกรมกันครับ ในการเขียนโปรแกรมนะครับ ถ้าเราเปิดโปรแกรม Scratch ขึ้นมานะฮะ เราสามารถเพิ่ม extension ตรงนี้เข้าไปได้ สังเกตดูนะฮะ extension ของ Scratch จะมีมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดนตรีนะครับ หรือปากกาที่เราใช้วาดรูปนะฮะ หรือการติดต่อกับ Microbit นะฮะ การติดต่อกับ Lego นะฮะ ซึ่งพวกนี้นะฮะก็จะบอกว่า extension เสริมแต่ละตัวนะฮะ ถ้าเราใช้ Microbit ก็บอกว่าเราต้องมี Microbit ติดต่อผ่าน Wi-Fi นะครับ หรือติดต่อผ่าน Bluetooth อันนี้ก็คือ Lego นะฮะ ต้องติดต่อผ่าน Bluetooth กับ Wi-Fi นะนี่ก็เป็น Lego เช่นกันนะครับสำหรับเซนเซอร์ของ Go Direct นะฮะที่จะตรวจจับแรงแล้วก็ความเร่งนะฮะและยังตรวจจับการหมุนได้ด้วยนะครับ ก็จะต้องเชื่อมต่อผ่านบลูทูธกับ Wireless เช่นกันนะนี่ก็เป็นเซนเซอร์ของ Vernier คราวนี้เรามาดูโปรแกรมตัวอย่างกันนะครับ ว่าเราจะเขียนโปรแกรมยังไงนะครับ ถ้าเราเพิ่มตัวนี้เข้าไปแล้วนะครับ เราจะติดต่อกับ Go Direct นะฮะก็ Connect เข้าไปนะฮะจากนั้นนะครับ กลับมาที่ Go to Editor นะฮะก็จะเจอตรงนี้ครับ อันนี้คือกลุ่มคำสั่งที่เพิ่มขึ้นมานะฮะตัวสำคัญสำคัญคือตัวนี้เลยนะฮะอันนี้คือเมื่อเราคลิกนะครับ ส่วนตัวที่ตรวจจับการหมุนนะครับ คือตัวนี้ครับนะอันนี้นะฮะจะตรวจจับว่านะฮะถ้าเกิดว่ามีการออกแรงนะฮะตัวนี้นะครับ ถ้าออกแรงกดหรือแรงดึงอันนี้เลือกได้นะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับก็เป็นปริมาณแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถนำปริมาณแรงนี้นะครับ ไปใช้ในการควบคุมตำแหน่งต่างๆก็ได้ครับ อย่างเช่นว่าควบคุมการเคลื่อนที่นะฮะเอาคำสั่ง move มาแล้วเอาตรงนี้ใส่เข้าไปเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะ move ไปตามปริมาณแรงที่เรากดนะฮะจะเป็นบวกหรือเป็นลบก็ว่ากันไปนะครับสำหรับการตรวจจับนะครับ การตรวจจับเซ็นเซอร์นะฮะเลือกตัวนี้เลยนะฮะนะถ้าเกิดว่าเรามีการเอียงเซ็นเซอร์ไปด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ หรือเอียงซ้ายเอียงขวา ก็ใช้ตัวนี้มา จากนั้นเราก็เขียนบล็อกคำสั่งต่อไปด้านล่างนะครับ หรือมีการตรวจจับแบบนี้ก็ได้ครับนะตรวจจับว่านะถ้ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหรือเปล่า อันนี้จะให้ข้อมูลเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะครับ หรือตรวจจับการหมุนรอบแกนก็ยังทำได้ครับนะฮะมีมากมายเลย หรือตรวจจับความเร่งแบบนี้นะฮะอันนี้ก็เราสามารถนำการตรวจจับนะครับ การตรวจจับเซ็นเซอร์นี้นะครับ ไปเขียนโปรแกรม Control Scratch ได้นะครับ แต่การเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะครับ ผมอยากแนะนำให้ศึกษาจากโปรแกรมตัวอย่างที่เขียนไว้ก่อน ลองมาดูกันเลยนะครับ ว่าโปรแกรมตัวอย่างนั้นเนี่ยช่วยอะไรเราได้บ้าง ลองดูนะครับ สำหรับอันนี้ก็เป็นโปรแกรมตัวอย่างนะฮะ ก็จะมีจรวดนะฮะ จรวดเนี่ยจะเคลื่อนที่ไปหาลูกบอลนะครับ ถ้าเกิดว่าจรวดเนี่ยชนลูกบอลเนี่ยลูกบอลก็จะหายไปนะฮะ แต่ว่าจรวดตัวนี้นะครับสามารถ control ให้เดินหน้าและถอยหลังได้นะฮะ โดยการตรวจจับแรงที่เรากระทำกับเซ็นเซอร์นะฮะ เพราะฉะนั้นในโปรแกรมจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ เขียนสคริปต์ให้กับจรวดนะครับ ตอนแรกก็พอคลิกปั๊บก็จะอยู่ที่ตำแหน่ง x y นะฮะ อยู่ที่ตำแหน่ง x ศูนย์ y ศูนย์ นะครับ จากนั้นวนลูปตลอดเวลาเลย โดยการวนลูปนี้นะครับ ก็จะตรวจจับเซ็นเซอร์นะฮะว่ามีการหมุนรอบแกน Z หรือเปล่า ถ้ามีการหมุนไปมารอบแกน Z นะครับ ก็จะทำให้ตัวละครนะฮะหรือจรวดนี้นะครับ เคลื่อนที่หมุนไปเช่นกันนะฮะ จากนั้นนะครับจรวดจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าหรือถอยหลังนะฮะ หรือเคลื่อนที่เป็นบวกหรือเป็นลบเนี่ย ก็ขึ้นกับแรงที่เรากระทำกับเซ็นเซอร์นั่นเองนะฮะ ถ้าเราออกแรงมากๆจรวดก็จะเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นหรือได้ระยะทางมากขึ้นนั่นเองนะฮะ แต่เนื่องจากว่าในนี้อยู่ใน loop forever นะฮะ ก็จะทำงานตลอดเวลานะครับสำหรับการเขียนสคริปต์ให้กับ ลูกบอลนะฮะ ก็จะเป็นการตรวจจับครับ ในลูกบอลวนลูปตลอดเวลาแล้วก็ตรวจจับว่าจรวดเนี่ยนะครับ มาสัมผัสกับลูกบอลหรือเปล่า ถ้าจรวดมาสัมผัสกับลูกบอลนะครับ ก็จะส่งเสียงป๊อปขึ้นนะฮะ จากนั้นเนี่ยก็จะกระโดดไปยังตำแหน่งที่เรา วางเมาส์ pointer ไว้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจรวดนะครับเคลื่อนที่ไปชนลูกบอล ลูกบอลก็จะส่งเสียงป๊อปนะครับ แล้วก็หายไปอยู่ในตำแหน่งใหม่นะครับ เดี๋ยวเราลอง test ดูนะฮะว่าถ้าเราหมุนเซ็นเซอร์ไปมานะฮะจรวดจะหมุนลำกลับลำได้หรือเปล่า เราดูตัวอย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราออกแรงดันนะฮะจรวดก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ถ้าออกแรงดึงนะฮะ ก็จะถอยหลัง นะออกแรงดันไปข้างหน้า ออกแรงดึงถอยหลังนะฮะ คราวนี้ผมจะหมุนเซ็นเซอร์นะฮะ ถ้าหมุนเซ็นเซอร์ปั๊บก็เป็นการเปลี่ยนลำของจรวดนะฮะ คราวนี้พอให้เคลื่อนที่ไปชน นะฮะ ก็จะดังป๊อปแล้วก็หายไป นะฮะ นี่ผมหมุนลงมานี้ปึ๊บ นะฮะ นะฮะ เอาละกดปั๊บดันเดินหน้า นะฮะ ถ้าดึงถอยหลังฮะ ดึงถอยหลัง ดันแรงๆวิ่งเร็ว ดึงถอยหลังนะฮะ หมุนปั๊บ นะฮะ ก็จะเคลื่อนที่นะฮะ ดันปั๊บชน นะฮะ ดันปั๊บชน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างทดสอบการทำงานของเซ็นเซอร์นะฮะ โอเคนะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมตัวอย่างเลยนะฮะ ลองนำมาเล่นได้นะฮะ หมุนปั๊บ ดันปั๊บเดินหน้านะฮะ แล้วก็จะเคลื่อนที่เร็วช้าตามแรงที่เรากดด้วย นะฮะ สนุกดีนะครับ นี่เป็นตัวอย่างการประยุกต์ง่ายๆนะครับ ดันปั๊บเดินหน้าปุ๊บนี่ นะฮะ โอเคนะครับ อันนี้ตัวอย่างนะฮะ การใช้เซ็นเซอร์ง่ายๆนะครับ ตัวอย่างนะครับ ถ้าเราดันปั๊บ เดินหน้านะฮะ ดึงปั๊บถอยหลัง นะแต่ถ้าเราหมุนเซ็นเซอร์นะฮะ ก็จะทำให้ยานนี้เปลี่ยนแปลงไป นะ เปลี่ยนทิศทางไปโดยการหมุนนะฮะ โดยการหมุนแกนนะครับ กดปั๊บเดินหน้า นะฮะ กดเดินหน้านะฮะ ถ้าดึงถอยหลังนะฮะ แล้วก็จะเร็วช้าตามแรงที่เรากดตามแรงที่เราดึงด้วยนะฮะ นะครับ นี่คือตัวอย่างง่ายๆนะฮะ ประยุกต์ใช้เซ็นเซอร์กับ Scratch นะครับ